อันนี้อะไรครับ
อ่ะ
อะไรอะ
อันนั้นคือเรียกว่าเดียวกับ
ปลาเหรอ
ปลากับมะพร้าว
ปลากับมะพร้าว
นี่ก็เหมือนกันนี่มันทอด
อ๋ออันนี้มันนึ่ง
นี่มันนึ่ง
อ๋ออันเท่าไหร่ครับ
ใส่พริกอ่ะลูกหนึ่ง10 บาทอันนี้สองลูก10
ฮะ
บาท อันนี้ 10 บาทลูกหนึ่ง
อ๋อ เอาอันนี้อันหนึ่งแล้วอันนี้สองลูก อยู่ที่ ตาก ตาบาครับ นี่เขาเรียกอะไรอ่ะอีแกอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าซอโลซอโลลาโด
สเลาะลาดอแล้วเนี่ย
อันนี้อตอตอเรียกว่าตอตอ
ตอเตาะ สเลาะ ตอเตาะ
อันนี้เอาลูกนี่
เอาสองลูก
สองลูก10 บาท อันเนี้ย
เอาลูกเดียว สเลาะ
เราจะไปกินข้าวที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวไม่รู้เหมือนกัน
มาที่ไหน
ฮะ
มาที่ไหน
จะข้ามไปฝั่งมาเลครับ
โอ้ มันมา
อันนี้อะไรสเลาะ
อตอตอ
ตอเตาะอันนี้ตอเตาะอันนี้สเลาะ
นี่ซอโล
สเลาะอะไรแล้วเมื่อกี้
นี่ซอโลลาโด
สเลาะลาดอ
ลาโดนั่นผิดใช่ไหม
ฮะ
ผิดใช่ไหมลาโดนั่นเรียกว่าอะไร
ลาดอพริกเหรอ
ผิด
พริกอ๋อสเลาะลาดอ
<laughs>
ลองกินดู
นี่เคยกินได้ใช่ไหมห่อหมกนั่น
ห่อหมกอันนี้ห่อหมกปลาอะไรอ่ะ
ปลาอะไรนะปลาสลายำนั่นปลา ยาวๆนั่น
นี่ เท่าไหร่อ่ะห่อเท่าไหร่
25 บาทลูกหนึ่ง
15 บาท
25
โอ้แล้วมีแกงอะไรบ้าง
เก่งนั่นมีเก่ง
โอ้มีหลายอย่าง เดี๋ยวเอาสองอย่างนี้ครับ มีแกงหลายอย่างน่าสนใจครับแต่ว่าผมไม่มีที่ทานนี่เขาขายไปกลับบ้าน โอ้มีแกงปลาครับ
ปลาอิซี
แกงอะไรนี่
นี่ปลาโอนี่ปลาอิซี
อ๋อปลาโอ ครับ
นะ ถ้าไปซื้อก็กินในตลาดก็10 บาทเหมือนกัน ถ้าจะเละอ่ะ
ครับนี่ก็ซื้อมาครับอันนี้ต่อเตาะนะ ก็เคยมีรีวิวไปแล้วที่ปัตตานีนะฮะ เป็นคลิปหนึ่งแล้วอันนี้ เป็นปลาเหมือนกันนะ แล้วก็ใส่พริกเนี่ยเขาเรียกซอเลาะ ลาดอนะฮะก็ เดี๋ยวมาชิมกันว่าจะเป็นยังไง นะครับสองอัน อันนี้10 บาทอันนี้ชิ้นละ5 บาทครับผม ซื้อที่ตาบาครับอยู่ในเขตอำเภอตากใบครับใกล้ๆด่านชายแดน ตรงนี้ถนนรัชดาภิเษก2 นี่ก็แกะซองมานะครับ นี่ครับก็คล้ายๆทอดมันแต่ว่าไม่มีเครื่องแกงนะครับ ใส่น่าจะใส่มะพร้าวเหมือนกันยังไม่ได้ลองทานดู อันนี้ก็ปลาใส่มะพร้าวแล้วก็พริกหยวกครับผมนะฮะ ตะเตาะนะกับ สเลาะนะถ้าจำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวมา ชิมกัน ครับก็มาชิมกันครับอันนี้ผมเคยรีวิวไว้ที่ สงขลานะฮะเอ๊ะสงขลาหรือปัตตานีเนี่ยปัตตานีครับปัตตานี แบบเดียวกันครับ มีเนื้อมะพร้าวอยู่นะฮะ ใส่เนื้อมะพร้าวเยอะเลย ก็มีความข้นมันอีกแบบครับ แต่ไม่มีเครื่องเทศด้วยไม่มีแบบว่าพริกแกงใส่เหมือนทอดมันเรานะฮะ แปลว่าต้องใช้ปลาสดถ้าปลาไม่สดเนี่ย ทำอย่างเงี้ยมันจะคาวไม่อร่อย ผมว่าปลาต้องสด อร่อยครับ เอามาคล้ายๆกับ กินแกงรอนแบบไม่ได้ย่างแล้วก็ไม่ได้ใส่เครื่องแกงนะฮะ แล้วมาดูอีกแบบหนึ่ง เป็นแบบนึ่งนะครับ สังเกตเนี่ยเขาใช้เนื้อมะพร้าวเหมือนกัน นะฮะ เนื้อมะพร้าวฝอยๆเนี่ยหั่นลงไป แล้วก็ เอาไปนึ่งนะครับผมไม่แน่ใจใส่พวกกะทิลงไปด้วยป่ะ แต่ดูมีความข้นๆครีมๆอยู่เนี่ย นะครับ เป็นพริกหยวกแก้มไปด้วยเนี่ยกำลังพอดี อร่อยครับ พริกหยวกอันนี้เผ็ดกว่าที่คิด อร่อย นี่ขาย10 บาทเอามาซื้อชิ้นละ5 บาท อร่อยครับ อะไรสเลาะลาดอนะฮะ ก็กินที่ ตาบาครับอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสนะครับมา แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ ก็ อาหารพื้นถิ่น ที่จังหวัดนราธิวาสครับผมสวัสดีครับ